สวัสดีค่ะชาวราศีธนูคลิปนี้เป็นคลิปครึ่งหลังของเดือนมีนาคมนะคะ ก็ มาช้ามากๆนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้เสียง กลับมาประมาณเกือบ 100% แล้วล่ะนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูความรักแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะ แล้วก็จะแบ่งเป็น part คนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ ใครอยากรู้ตัวเองอยู่ราศีอะไร ช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกค่ะ รายละเอียดราศีต่างๆมีให้ไว้ใต้คลิปหมดแล้ว ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวน add Line ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนโสดก่อนนะ คนโสดคือใครนะคะ คนโสดคือคนที่โสดจริงๆ 100% นะคะ หรือว่าโสดมีคนคุย สถานะไม่ชัดเจนก็ยังถือว่าโสดอยู่ ส่วนคนที่มีคู่แล้วคือคนที่ มีแฟนแล้วนะคะ ชัดเจนว่าเป็นแฟนกันนะคะ แต่งงานแล้วมั่นหมายแล้ว หรือมีครอบครัวแล้วก็คือคนที่มีคู่แล้วเนาะ โอเคค่ะ มีขออนุญาตเริ่มกันเลยสำหรับชาวราศีธนู สำหรับคนโสดนะ ความรักของชาวราศีธนูสำหรับคนโสด ความรักของชาวราศีธนูค่ะ สำหรับคนโสด ความรักชาวราศีธนูสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรคะ ขออนุญาตให้ไพ่บอกด้วยค่ะ ไพ่1ดาบ 4ไม้เท้า 5ไม้เท้า ไม่ว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการตกลงกันนะคะ ว่าจะจริงจังไหมนะคะ จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมนะคะ คนคนหนึ่งอาจจะพร้อม แต่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่พร้อมก็ได้ เพราะมีไพ่5ไม้เท้าขึ้นมา มี5ดาบขึ้นมานะคะ มีปัญหาในเรื่องของการ ในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของการพูดคุยกันที่มันจะขัดแย้งกันนะนิดนึงนะคะ มันเป็น challenge หรือมันเป็น ภาษาไทย challenge ก็คือความท้าทายที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ โอเค ไพ่1ดาบ ไพ่1ถ้วยนะคะ ไพ่แห่งแมน เนาะ ไม่ว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนรักใหม่นะคะ หรือความรักของคุณเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ มันมีโอกาสที่จะมัน refresh ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้อาจจะยังไม่ได้ตกลงกันหรือมีปัญหากัน ในก่อนหน้านี้ ไม่ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ถึงแม้อาจจะไม่กี่วันสิ้นเดือนก็ตาม มันอาจจะไป energy มันอาจจะไปอยู่ถึงต้นเดือนหน้าได้เลยนะคะ คือคุณจะได้รับอะไรที่มันชัดเจนแหละ อะไรที่มันเคยเป็นปัญหา อะไรที่มันเคยเป็นหยุดนิ่งนะคะ ที่มันเคยหยุดนิ่งไปใน เรื่องของความรักเนี่ยว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคนใหม่เข้ามาที่ชัดเจนกับคนที่คุณคุยอยู่นะ1ดาบนะคะ1ถ้วย1ไม้เท้านะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่นะ เด็กถือถ้วยขึ้นมาอีกนะคะ คิงถือถ้วย The Tower คนคนนี้อาจจะเข้ามานะคะในลักษณะที่ว่ามีโอกาสจะเป็นคนเก่าๆได้นะคะ เข้ามานะคะ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลยล่ะ อยู่ดีก็มานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกได้ที่มันขึ้นมาเนาะ คนคนนี้เขามีความรักให้กับคุณค่ะ มีโอกาสจะเป็นคนเก่าๆ ที่อยู่ดีๆติดต่อมานะคะ อยู่ดีๆมาขอเริ่มต้นใหม่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นการ คนคนนี้อาจจะเลิกกันไปกระทันหัน หรือเป็นการเลิกคุยกันนะคะ อาการเลิกกันไปเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ทำเป็นการเลิกกันที่ทำให้คุณไม่ใช่สิ เป็นการเลิกกันที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ อยู่ดีก็เลิกไป มันมีโอกาสนะคะ อยู่ดีๆจะมาก็มาแบบกระทันหัน คุณไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะ พยายามตั้งสติให้ดีนะคะ เพราะมีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับมา ถ้าไม่ใช่คนเก่านะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เนี่ยคุยไปคุยไปเสียงไม่เริ่มหายแล้วนะ ถ้าไม่ใช่คนเก่านะคะ ก็จะเป็นคนใหม่ที่มีโอกาสเป็นเนื้อคู่ของคุณได้เลยนะคะ คนนี้อาจจะมี past life relationship กับคุณนะคะ หรือว่าเคยมีอดีตร่วมกันมาก่อน มันอาจจะไม่ใช่ชาตินี้ อาจจะเป็นชาติที่แล้วนะ ไพ่สี่ดาบขึ้นมานะคะ ก็น่าจะเป็นคนเป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เลิกกันไปแล้ว เลิกคุยกันไปแล้ว จบกันไปแล้วนะคะ แล้วก็เงียบกันไป นิ่งกันไปสักพักหนึ่ง บางคนอาจจะไม่ได้คุยกันถึงขั้น 3-4 เดือน แต่ดูไพ่สิคะหลังจากนี้ที่มันจะเกิดขึ้นนะ ไพ่ Death ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ Chariot นะคะ แล้วก็ไพ่ Two of Cups นะคะ หรือ 2 ถ้วย มีโอกาสที่คุณจะได้กลับมา Reunion กันใหม่ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้ไกลด้วยนะในอนาคตนะคะ มีโอกาสจะพัฒนานะ เพราะมีไพ่สี <coughs> พอมีไพ่สีไม้เท้าขึ้นมาในครั้งแรกที่เมย์เปิดไพ่นะ มีโอกาสนะคะ ความสัมพันธ์มีโอกาสแล้วล่ะ แล้วเป็นช่วงจังหวะดีๆของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ไพ่ The Sun ขึ้นมา Energy ดีมากนะคะ ไพ่9ดาบ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากนะ เด็กถือดาบขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะว่าคุณระแวงในตัวเขานะคะ ไพ่5ถ้วยก็ขึ้นมา 3เหรียญ 6เหรียญ โอเคไหมว่าคุณทั้งคู่นะคะ สามารถที่จะร่วมใจนะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ หรือพยายามที่จะลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ว่าที่คุณคิดมากเนี่ย เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องของอดีตเก่าๆนะคะ เรื่องราวที่มันเคยผิดหวังไปแล้วในอดีตทำให้เข้ามาทำให้คุณคิดมาก หรือว่ามันเหมือนมันย้อนกลับเข้ามาอีกนะคะ คุณก็เลยไม่ไว้ใจเขาเนาะ มันอาจจะมีเรื่องที่น่าจะหนักมากๆนะคะ ในอดีตระหว่างคุณกับเขาที่มันเคยเกิดขึ้น แต่ไพ่3เหรียญกับไพ่6เหรียญขึ้นมา คุณทั้งคู่จริงๆแล้วมีโอกาสกลับมาคุยกันได้นะคะ แต่คุณทั้งคู่จะต้องพยายามร่วมกันทั้งคู่ เหมือนกลับมาศึกษาดูใจกันใหม่ เหมือนกลับมาช่วยเหลือกันใหม่นะคะ เหมือนกลับมาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันใหม่นะคะ ต้องมีการให้และการได้รับที่เท่ากันมันถึงจะไปได้ แต่เท่าที่เมย์ดูไพ่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้ดีนะคะ ในอนาคต อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎได้นะคะ ไพ่ The Chariot ขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ โอเคนะคะ <coughs> เสียงเมย์เหมือนวิทยุถ่านอ่อน นะ คือจะเดี๋ยวเบานะคะ เดี๋ยวดังอยู่เนี่ยแหละ ก็พยายามควบคุมอยู่นะคะ แต่ว่า <coughs> ด้วยความที่เมย์ยังเสียงเมย์ไม่ 100% นะ ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยด้วยจริงๆ โอเค มาต่อกันเลย สำหรับคนคนนั้นนะคะ คนที่มีคนในใจนะ หรือมีคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย เมย์จะหยิบไพ่หนึ่งใบนะคะว่า <coughs> เขาคนนั้นเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรกับชาว ราศีธนูคะ เขาคนนั้นของชาวราศีธนูอยากจะบอกอะไรคะ It is beautiful where I am ไพ่ขึ้นมาคล้ายๆเหมือนกับราศีพิจิกเลยนะคะ ไม่ว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในกรณีที่เมย์จะพูดให้มัน คล้องจองกับไพ่ที่มันเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าเขาอยากเป็นไปได้ว่าถ้าในอดีตที่ผ่านมาคุณทั้งคู่เลิกกันไป เพราะว่ามีปัญหานะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่มันขุ่นมัวในใจ แต่แม้ตอนนี้เมย์รู้สึกว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือว่าเขาเคลียร์มากขึ้นแล้ว energy เขาดีมากขึ้นแล้วเมย์ว่าเขาน่าจะพร้อมที่จะ กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆกับคุณนะคะ แป๊บนึงนะไม่ลืมปิดแจ้งเตือน โอเค โอเคค่ะ มา แล้วเขาพร้อมแล้วล่ะ ดูสิ ดูไม่รู้สึกว่าเขา energy เขาดีขึ้นนะคะ เขาถึงอยากกลับมานะคะ เขาอาจจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้นเนาะ เหมือนตะวันกำลังจะขึ้นนะคะ อาจจะเป็นความรักของคุณด้วยเหมือนกัน ถ้าในอดีตที่ผ่านมามันมีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นมาตลอด ไม่ว่าหลังจากนี้สำหรับคนโสดนะ ก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์สิ มันมีโอกาสที่ความรักของคุณมันจะดีขึ้น <coughs> นะคะ โอเค ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธนูที่เป็นคนโสดคะ Happy Family นะคะ ว้าว ไพ่สวยเลยนะ Attachment นะคะ อาจจะยังมีเรื่องบางสิ่งบางอย่าง Patient นะคะ โอเค ไพ่บอกว่าให้คุณอดทนนะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้รับนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะพัฒนาไปได้ในอนาคต ถึงการเป็นครอบครัวกัน ครอบครัวที่มีความสุข Happy Family นะคะ ก็คือความรัก ความสัมพันธ์ ครอบครัวที่มีความสุข พ่อแม่ลูกนะคะ ที่รักกันเนาะ ที่เขาเรียกว่าอะไร ที่เข้าใจกันและกัน แต่ว่า ไพ่ attachment ขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันคล้ายๆไพ่ตัวเนี้ยมันคล้ายๆไพ่ The Devil อาจจะมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในอดีตในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะมีการที่ไม่จริงใจต่อกัน หรือมีความลับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยต่อกันทั้งหมด อาจจะมีเรื่องนิสัยเดิมๆเรื่องนิสัยแย่ๆที่มันดึงความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดนะ คือดึงความรักของคุณไว้นะคะ หรือว่ามันทำให้ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้ในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าไพ่มันคิดว่ามันก็ยังมีอยู่นะกลิ่นอายของอะไรที่มัน ที่มันยังคลุกรุ่นอยู่มันก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเมย์รู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะ เท่าที่เมย์ดูนะคะ attachment ไพ่5ถ้วยนะคะ ไพ่9ดาบขึ้นมา มันก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเมย์ว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย ถ้าคุณตัดสินใจที่จะกลับไปคบกับเขานะ พยายามนะคะ ศึกษาดูใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พยายามให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Sun นะคะ แล้วก็ I am beautiful it is beautiful where I am นะคะ คือเป็นไพ่ พระอาทิตย์เหมือนกัน แสงพระอาทิตย์เหมือนกัน แสงสว่างนะคะ ที่มันจะมาเกิดขึ้นในความรักของคุณเนี่ย มันกำลังจะมา แต่ว่าคุณอาจจำเป็นจะต้องทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณขุ่นหมองหรือขุ่นมัวในใจนะคะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ insecurity ในตัวเองนะคะ ที่ว่าไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่มั่นใจในคู่ของคุณนะคะ คือ คบกับใครกี่ครั้งกี่คนคุณก็ระแวงเขาไปทุกครั้งนะคะ อันนี้อยากจะให้ ถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะคะ ลองปลดโซ่นี้ออกนะ แล้วก็ทิ้งหน้ากากนี้ออกไปซะ เป็นตัวของคุณเองนะคะ มั่นใจ เป็นผู้หญิง เป็นหญิงสาว เป็น เขาเรียกอะไร เป็นหญิงสาว เป็นเด็กชายเหมือนกลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ พยายามคลีนตัวเองนะคะ พยายามเคลียร์ energy ตัวเองให้ดีเนาะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะสำหรับชาวราศี <coughs> ธนูที่เป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ใครที่ work from home ได้ก็อยู่บ้านนะคะ ส่วนใครที่จำเป็นจะต้องออกไปนอกบ้านก็ปกป้องแล้วก็ป้องกันดูแลตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า มีขออนุญาต move on กันไปที่คน มีคู่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันเลยสำหรับชาวราศีธนูสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของชาวราศีธนูสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> ความรักของชาวราศีธนู สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ The Lovers ขึ้นมานะดูซิไพ่จะบอกอะไรต่อไพ่6ดาบ เด็กถือไม้เท้านะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงที่ห่างกันไปนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่จำเป็นจะต้องห่างกัน ไม่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ น่าจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ น่าจะมีการได้กระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะ น่าจะห่างกันไปเพื่อคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าน่าจะคิดออกแล้วนะคะ ไพ่ขึ้นมาลักษณะนี้นะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินได้นะคะ ที่คุณเกี่ยวข้องอยู่นะคะ กันย์มังกรพฤษภเนาะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนได้ไพ่ The Lovers ขึ้นมานะคะ อดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นโอกาสนะคะ หรือมีเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องรักสามเศร้าเป็นไปได้นะคะ แต่อาจจะไม่ทุกคน น่าจะห่างกันไปแล้วล่ะ แล้วก็ตอนนี้น่าจะได้คำตอบแล้วด้วยนะคะ ไพ่6ไม้เท้าขึ้นมาแม้ว่าคุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่นะ ยังมี passion กันอยู่นะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาแม้ว่า น่าจะเป็นในกรณีที่ว่าเหมือนกลับมาคุยกันใหม่ กลับมาศึกษากันใหม่นะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้าอาจจะเป็นชาวราศี ธาตุไฟเหมือนกันกับคุณได้นะคะ เมษสิงห์ธนู 1 ดาบ 8 ถ้วย 2 เหรียญนะคะ แล้วก็คิงถือดาบ คุณจะได้รับความชัดเจนอะไรมากขึ้น อาจจะเป็นจากชาวราศีธาตุลมได้นะคะ ก่อนหน้านี้ถ้ามีในเรื่องของการไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้ หรือไม่รู้จะเอาความสัมพันธ์มันไปที่ทางไหน คุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่3 แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเบื่อกันนะคะ หรือว่าคบกันไปแล้วไม่เห็นจุดหมาย หรือในจุดหนึ่งที่ความสัมพันธ์มันรู้สึกอิ่มตัวนะคะ ก็เลยขอห่างกันไป แต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ย คุณน่าจะกลับมาโอเคแล้วนะ ชัดเจนแล้วแหละว่า น่าจะอยากกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่4ถ้วยนะคะ ไพ่ The Tower ไพ่6ถ้วย ไพ่ The Chariot นะคะ นั่นแหละ เท่าที่เมย์ดูสุดท้ายก็จะได้รับคำตอบนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยกัน หรือว่ายังหาคำตอบอะไรไม่ได้นะคะ 1 ดาบกับไพ่ The Tower ขึ้นมา คุณจะได้รับคำตอบแน่นอนค่ะ อะไรที่มันเคยหยุดนิ่งไปก่อนในอดีต จักรวาลจะเข้ามาพังทั้งหมดนะคะ แล้วคุณทั้งคู่จะได้กลับมารักกันใหม่นะ ไพ่6ถ้วยกับไพ่ The Chariot ไพ่ขึ้นมาคล้ายๆกันกับคนโสดนะคะ ไพ่ขึ้นคล้ายๆกันนะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศี กรกฎได้ ไพ่ The Chariot ขึ้นมา มีเห็นการที่คุณทั้งคู่เนี่ยกลับมา ต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้มันอาจจะยังมีกำแพงนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะรู้สึกว่ามีกำแพง ระหว่างกันและกัน เพราะมีไพ่สีถ้วยขึ้นมา เอ้ย ไพ่สีเหรียญขึ้นมา แต่ว่ามีไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมา คุณทั้งคู่จะค่อยๆนะคะ ค่อยๆเข้ามาหากันนะคะ แบบ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่จะค่อยๆทลายกำแพงไปทีละน้อยนะคะ ไพ่2ไม้เท้าขึ้นมา ควีนถือดาบ Justice นะคะ ไพ่8ดาบ ไม่ขอขยายไพ่8ดาบ1ใบนะคะ คุณอาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง โอเคนะคะ มันมีเรื่องของความกลัวที่จะทะเลาะเบาะแว้งกัน ความกลัวที่จะมีดราม่านะ มีก็ยังเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าไพ่คามาขึ้นมาตรงนี้ เมย์รู้สึกว่านี่คือไพ่ Judgment นะ สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ บางคนนะคะ อาจจะแค่บางคู่เท่านั้นที่อาจจะเลือก เป็นคู่ ลดความสัมพันธ์ไปเป็นเพื่อนกันแทน แต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะกลับ นะคะ น่าจะกลับไป น่าจะกลับมาคุยกันนะคะ หรือปรับความเข้าใจกันใหม่ เนาะ มันยังมีความกลัวขึ้นอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ มันยังมี challenge ยังมีความท้าทายบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเข้ามาท้าทายความสัมพันธ์ของคุณ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลนะคะ ควีนถือดาบกับ Justice ขึ้นมาเนาะ ก็คือว่าอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมได้เหมือนกันนะคะ กุมตุลเมถุนแต่ Justice ขึ้นมาเป็นชาวราศีตุลนะ เท่าที่เมดูนะคะ สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่จะตัดสินใจคุยกันแบบตรงๆ แล้วก็ตัดสินใจแบบแฟร์ที่สุดว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ ส่วนน้อยที่อาจจะลดความสัมพันธ์ไปเป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าให้เมดูส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะ 70-80% คุณอยากจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ โอเค <coughs> เขาคนนั้นของชาวราศีธนู อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธนูคะ เขาคนนั้นของชาวราศีธนู อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธนูคะ เขาคนนั้นของชาวราศีธนู อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธนูคะ It was my time to go นะคะ ก็มันเป็น was มันเป็นอดีตเนาะ เป็นไปได้ว่าระยะเวลาที่เราห่างกันไปนะคะ อันนี้มันเป็นไพ่ใต้สำรับนะ We will be together again นะคะ คือในอดีตที่ผ่านมาที่ห่างกันไปแล้วเนี่ย ที่แยกกันไปแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณทั้งคู่จำเป็นจะต้องห่างกันเพื่อหาคำตอบให้ความสัมพันธ์ แต่แม้ว่าสุดท้ายแล้วการห่างกันนะคะ หรือระยะทางที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันได้จบไปแล้วนะคะ แต่บางคู่ก็อาจจะยังจำเป็นจะต้องอยู่ห่างกันไกล ห่างไกลกันในเรื่องของระยะทาง แต่ใจจะไม่ไกลกันแล้วนะ ไม่ว่าใจของคุณทั้งคู่จะใกล้กันมากขึ้นนะคะ โอเค ไหนไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธนู <coughs> สำหรับคนที่มีคู่แล้วคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีธนู สำหรับคนที่มีคู่แล้ว Financial constraint นะคะ บางคนในที่นี้นะคะ A thinking man journey โอเค เส้นทางที่คุณต้องเจอค่ะ มันเป็น journey นะคะ มันเป็นหนทาง มันเป็นการผจญภัยที่ความรักของคุณทั้งคู่จำเป็นจะต้องเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอดีตนะคะ ไม่ว่าอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหลืออะไรเลย หรือว่าคุณไม่เหลือความรักให้กันและกันแล้วเนี่ย ไพ่ The Thinking Man ที่มาบอกว่า เหมือนคุณทั้งคู่จะกลับมาทบทวนความสัมพันธ์นี้ใหม่ อาจจะเป็นหมายถึงตัวคุณเองด้วยนะ พยายามมีสติในทุกการกระทำนะคะ พยายามคิดให้เยอะๆก่อนจะทำอะไรนะคะ ไพ่ Journey ขึ้นมาบอกว่า สังเกตนะ เนี่ยไพ่คล้ายๆกันนะคะ มันเหมือนมันเกี่ยวอะไรกับการเดินทาง มันเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับการที่มันเหมือนจำเป็นที่คุณทั้งคู่เนี่ย มันคือหนทางที่คุณทั้งคู่จะต้องเดินทางไปด้วยกัน ที่คุณจะต้องผจญภัยไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นมันอาจจะยังไม่ได้จบแค่นี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเดินทางไปทางไหนนะคะ มีซ้ายมีขวา แล้วแต่คุณจะเลือกเอา แต่ว่าหนทางเนี้ย คุณทั้งคู่จะต้องไปด้วยกันเนาะ เชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้ายังรักกันอยู่ ถ้ายังให้โอกาสกันนะคะ ก็ไปด้วยกันได้เนาะ เมย์ว่ามันยังมีอีกไกลค่ะ มันยังไม่ได้มีแค่นี้หรอก มันมีหนทางอีกมากมายนะคะ มีอุปสรรคอีกเยอะ มี challenge มีความท้าทายอีกมากมาย ที่จะเข้ามาพิสูจน์ความรักของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ให้คุณมีสติแล้วก็รอบคอบให้มากนะคะ สำหรับชาวราศีธนู คนที่มีคู่แล้วเนาะ โอเคนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ใครที่จำเป็นจะต้องออกนอกบ้าน ก็ปกป้องดูแลป้องกันตัวเองนะคะ ส่วนคนที่ work from home ได้ ก็ทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะเมย์ก็ทำงานที่บ้านเหมือนกัน ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ